ทีนี้สนามกทมเนี่ยสนามกทมที่บอกว่าห้ำหั่นกันเนี่ย เมื่อวานนี้คุณทะเกิงสมทรัพย์โพสต์อีกแล้ว โพสต์ทำไมฟ้ามั่นใจสิบแปดเขตลุ้นไล่แซงส้ม นะ ฟ้าใหม่ลุ้นไล่แซงส้มสิบแปดเขตกทมโค้งสุดท้ายแล้วก็นำเสนอแบนเนอร์นี้
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นมุมมองของคุณตะเกิงนะ
อืม
ว่ามีเขตไหนบ้างที่ฟ้าได้ลุ้นแซงส้ม นี่ครับสิบแปดเขต
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณตะเกิงโพสต์ว่ามีสิบเขตที่ลุ้น ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าได้ข้อมูลเพิ่มมาเป็นสิบ เอาเอาสิบเขตเนี่ยมีเขตหนึ่งเขตสอง
ค่ะ
เขตสามเขตสี่เขตหกเขตเก้าเขตยี่สิบเอ็ดเขตยี่สิบสามเขตสามสิบเอ็ดเขตสามสิบสาม
ค่ะ
นี่ข้อมูลคุณตะเกิง ซึ่งคุณสกลทีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์เมื่อวาน คนกรุงชอบลองของใหม่และเปลี่ยนบ่อยรอบนี้นับตั้งแต่มีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสียงตอบรับดี สำหรับแชมป์เก่าพรรคส้มเนี่ยหลายส่วนเป็นคะแนนจากประชาธิปัตย์เดิมแล้วยอมรับว่าดึงคะแนนกันเองที่จะไปเลือกน้ำเงินเนี่ยแต่โดยสรุปเชื่อว่าคนกรุงจะเทใจให้สีฟ้ามากกว่าน้ำเงินหรือส้ม
อืม
อันนี้คือรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นดุลพินิจของประชาชนไง
ค่ะ
อย่างแฟนเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเขาก็ทำสรุปมานะ
ค่ะ
ทำสรุปมาล่าสุดอัปเดตมาอีกด้วย
เออ
ว่ามีกี่เขตกี่พื้นที่แล้วใครที่มีโอกาสจะล้มส้ม
อืม
ของเขาคือจะล้มส้มไง
ค่ะ
แล้วใครมีภาษีดีสุดในแต่ละเขต
เออ
นี่เขาก็ทำมา
ค่ะ ก็มีทั้ง
เขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่ทุกเขตอาจจะเลือกใครมีโอกาสล้มส้มมากสุดในมุมมองของเขานะ
ก็ไปเทคะแนนให้คนนั้น
ก็จะมีทั้งประชาธิปัตย์มีทั้งเพื่อไทย
ค่ะ
บางเขตมีภูมิใจไทย
อืม
นะเนี่ย แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
นะที่เพิ่มเติมมา เห็นไหมฮะ
อืม
ภูมิใจไทยนี่จะมีคุณประเดิมชัย นะมีคุณธิติพัฒน์พี่โอ นะมีคุณกาญจนา นะ แล้วก็มีคุณลอรี่
ค่ะ
คุณทวนชัย นะซึ่งจะเป็นหน้าใหม่คุณเอกภพ
อืม
คุณณัฐนันท์ทนายบอล
ค่ะ
นะคุณประเดิมชัยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มีที่เหลือก็เป็นภูมิใจไทยเออที่เหลือก็เป็นประชาธิปัตย์มีรวมไทยสร้างชาติคุณชื่นชอบคงอุดม
ประชาธิปัตย์ ค่ะ
แต่ย้ำนะนี่คือความเห็นนะความเห็นของเพจ ทีนี้ ที่ผมวิเคราะห์ทีนี้ นะแล้วเอาข้อมูลมาจากไหนจากหลายส่วนครับ
ค่ะ
เนี่ย เข้ามาดูตรงนี้เต็มๆครับ พลิกเกมสนามเลือกตั้งกทม เนี่ยกทมเนี่ยทำไมต้องถูกจับตามองเพราะ จะซ้ำรอยภูเก็ตหรือไม่ ภูเก็ตเลือกตั้งครั้งที่แล้วคะแนนไม่เอาส้มตัดกันเอง
อืม
ดูถัดไปครับ
ค่ะ
คะแนนไม่เอาส้มเนี่ยตัดกันเอง นะ จนกระทั่งว่าสุดท้ายส้ม ได้ทั้งจังหวัด
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
กทมจะซ้ำรอยภูเก็ตหรือไม่ปีหกหกกทมเนี่ยส้มคลองปีหกเก้ากระแสร่วมคนกรุงจะหนุนต่อหรือจะให้บทเรียนอย่างไร
อืม
เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมสรุปไปแล้วสี่เขต
ค่ะ
คนที่มีโอกาสล้มส้ม นะในแต่ละเขตที่สรุปไปก่อนหน้านี้เขตยี่สิบสาม วี กรุงเทพฟ้าใหม่ประชาธิปัตย์
ค่ะ
เขตหนึ่งพีรวุฒิฟลุก กรุงเทพฟ้าใหม่ประชาธิปัตย์ เขตสี่พงศกรขวัญเมืองเอิร์ธ กรุงเทพฟ้าใหม่ประชาธิปัตย์
ค่ะ
แล้วก็ เขตสิบสี่คุณติติพัฒน์พี่โอสุดซอย นะ
อืม ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ค่ะ
นะ จากกระแส นะคุณอนุทินจากกระแสคุณสุภจีจากกระแสพรรคนะนโยบายสร้างป้องกันกำแพงภัยรุกรานยาเสพติด
ค่ะ
นะสูงวัยพลัด นะเกษียณสำราญทำงานทุกอย่าง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมที่วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ นะ เพิ่มเติมวันนี้มีเวลาน้อยๆอีกสองเขต
ค่ะ
นะ เขตสามจะเป็นยังไง นะเขตสามฮะ
ค่ะ
นะ เขตสามยานนาวา นะฟ้า มีโอกาสล้มส้ม นะทำไมถึงบอกอย่างนั้นถ้าดูผลการเลือกตั้งเก่า ส้มชนะ สามหมื่นห้าพัน เลือกตั้งคราวที่แล้วจรยุทธ์ นะอันดับสองรวมไทยสร้างชาติอันดับสามเพื่อไทยอันดับสี่ประชาธิปัตย์
อืม
คุณอภิมุขแล้วเที่ยวนี้อภิมุขลงต่อ
ค่ะ
แชมป์เก่าคือจรยุทธ์คือคนนี้ นี่ครับ คุณจรยุทธ์คือคนนี้ เนี่ยอันนี้คือพรรคส้ม
ค่ะ
แต่กระแสเที่ยวนี้เนี่ยทั้งเรื่อง ทหารมีสมัยลบไปก็ไม่ชนะ
อืม
ทั้งเรื่องชูสโลแกนเราเอาจริง
ค่ะ
พรรคส้มเองก็มีเทามีปัญหา
เออ
นะแล้วก็รวมไปถึง พฤติกรรมที่ผ่านมานะมันไม่ตรงปกยังไง
ค่ะ
นะช่วงนี้แม้จะพยายามสร้างวาทกรรมว่าเราถูกกลั่นแกล้งแต่พูดเองแท้ๆทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
นะ แล้วสมัยที่มีการรบกัมพูชาอย่างคุณวิโรจน์เนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลไม่รับคนไข้กัมพูชานะผมยอมทัวร์ยอมโดนทัวร์ลงคือมาเรียกร้องให้รับคนไข้กัมพูชา
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยตก นะแต่ใครจะแทรกขึ้นมาได้เพียงพอจะแทรกได้หรือไม่
ค่ะ
อย่างพรรคภูมิใจไทยส่งใคร
ค่ะ
คุณบอสสาโรจน์ต่อเทียนชัย
อืม
นะคือคนนี้
ค่ะ
บอสสาโรจน์ต่อเทียนชัยนี่พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
นะ แล้วก็ลงพื้นที่ หาเสียงบรรยากาศเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะ คือกระแสส่วนตัวเนี่ย ไม่ค่อยแรง
อืม
นะแต่กระแสพรรคเนี่ยดี
ค่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะเพียงพอขึ้นมาได้หรือไม่เพราะภูมิใจไทยไม่มีฐานที่นี่เลย
เออ
แต่ถ้าเทียบกับผู้สมัครจากประชาธิปัตย์
ค่ะ
เนี่ย เลือกเรา นะออมอภิมุขต้องสีฟ้า
อืม
ทางเลือกที่ปลอดภัยประชาชนอุ่นใจแล้วก็ชุดนโยบายลดภาระนโยบาย
ค่ะ
ลดภาระมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนไม่ถึง สี่หมื่น บาทไม่ต้องเสียภาษีแล้วหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์ก็ลงพื้นที่
อืม ค่ะ
ช่วยหาเสียงเห็นไหมนี่อันนี้ของประชาธิปัตย์
ค่ะ
กลับมาเยี่ยมพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในเขตนี้ครับพร้อมกับอภิมุขครับคนของพี่น้องครับรับใช้พี่น้องมายาวนานนะครับวันนี้ขอเป็นอีกกำลังสำคัญมาช่วยผมในปฏิบัติการไทยหายจนครับบัตรสีชมพูเลือกเบอร์ยี่สิบเจ็ดบัตรสีเขียวเลือกเบอร์สามครับ
แล้วก็ปฏิกิริยาเวลาลงพื้นที่ฮะ
ค่ะ
ในสนาม เสียงตอบรับดี
อืม
เนี่ยลงพื้นที่ได้รับการโบกไม้โบกมือต้อนรับแล้วคนนี้อภิมุขเนี่ยเป็นคนในพื้นที่
ค่ะ
เกิดและโตที่นี่ ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนตลอด
ค่ะ
นะนี่คือจดหมายที่เขาเขียนถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าฟันธงนะคนที่มีโอกาส ถ้าจะล้มส้มในเขตนี้คือ
ค่ะ
อภิมุข ฉันทวณิช เขตสาม นะ กรุงเทพฟ้าใหม่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
อืม ค่ะ
ที่จะมีโอกาสในการล้มพรรคส้มได้ในเขตนี้
ค่ะ
เขตยานนาวา เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะ ส่วนประชาชนในพื้นที่จะเลือกใครท่านก็พิจารณาเอา
ค่ะ
นะก็เป็นชุดข้อมูลไม่เช่นนั้น ถ้าเลือกคนที่มีคะแนนน้อย
อืม
สุดท้ายเสียงก็แตก
ค่ะ
นะอันนี้เขตยานนาวา
ค่ะ
พลิกเกมสนามเลือกตั้งกทม
อืม
นะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเติมอีกหลายเขตรวมไปถึงในข่าวเป็นข่าว
ค่ะ
เจาะทีละเขตทีละเขตที่น่าสนใจ
อา
นะเพราะว่าไม่ใช่นั้น คนที่ ไม่อยากได้ส้มไม่อยากได้แดง
อืม
แล้วคุณจะเลือกยังไง
แต่ไปเสียงแตกใช่ไหมนะคะ อะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์